เรากลับมาสนุกกันต่อดีกว่า ขอใครคนต่อ
ใช่
เออ
ไปดี
แล้วของใคร
ของเขา
เป็นไงนะเดี๋ยวก่อนนะเป็นไงนะเออ
เออเห็นบอกน่ารักอะยังไงอะอะไร
ไม่เขาเรียกว่าอย่ามองแค่หน้าตาและรูปร่างเป็นความน่ารักที่มีมีมีอิทธิฤทธิ์นิด
มี
โอ้
นึงมี
อิทธิฤทธิ์
ยทีริส
อิทธิฤทธิ์
เป็น
เป็น
เออ
เออ
เจ้าขมังเวทปะเนี่ย
โคตรเปล่า เออ
ยิ่งกว่ายิ่งกว่าเขาบอกว่ายิ่งกว่า
ใส่อิ๋วป่ะ
ไม่ไหวแล้วฉันอยาก
เออ
ต้องดู
ดู
อยาก
อ่ะ
ฉัน
เออ
ดูอยากดู
อยากดูแล้ว
ไปดูดีกว่า
ถ้าไม่น่ารักจริงฉันจะรุมนาง
อิทธิฤทธิ์จริงหรือเปล่า
ต้องดู
อ่า
โอ้โห
จ้ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เห็นแล้วกลัวเลยอะ
เป็นไงอ่ะ
เอ้ย
ชุดเหมือนในนั้นน่ะในหนังอ่ะ
แบลว่า
ไอคิวบิล
เออเออเออนั่นแหละเหลืองเหลืองอ่ะเหมือนแกเลยเหลืองเหลืองเนี่ย
เอ อ
อันนี้ตอนเด็ก
อ่ามันเป็นเทรนด์ปะ
ไม่น่ารักอ่ะ
นี่เออ
โอ้
หาเรื่องปะล่ะ
อ่ะ โดนแกล้งแล้ว
เดี๋ยวจะไฟ
อันนี้คืออะไรอ่ะก็ซิล่าเหรอ
เออมองหน้า
มังกรมังกร
มังกร
เฮ้ย
เนี่ยเนี่ย
เออ
โอ้
อ่า
เดี๋ยวก่อน เฮ้ย
น่ารักว่ะ
นายนายต่อยเราอ่ะ
ไม่ร้องไห้นะจ๊ะลุกนะจ๊ะขอบอก
นี
เออแซ่บปะ
่
นะ
ล่ะลุกมา
เออ
ตีลังกา
ต่อ
โอ้
ด้วย
น้องเขาเล่นจริงเองปะเนี่ย
อ่ะ เดินต่อยเป้า
โอ้โห
นี่นี่เจ็บหรือทำไมขำเนี่ยเลย
นี่
โอ้ย
นี่
เขาเรียกว่าฉากจบ
ไส้หลุดเลย
เออ
เขาควักหัวใจอ่ะ ตายเลยไง
ไส้หลุด
ไส้หลุด
เป็นไงล่ะ
เออไส้หลุดอยู่ตรงหน้าอกไส้เดียวเหรอเออ
หัวขาดเลยทีเดียว
เฮ้ยแต่แบบ คือน้องเขาเล่นเองจริงๆหรอ
เออน่ารักเนาะรู้ว่ารู้ว่าตัดต่ออะ
อืม เนี่ย
คือแบบฉันเองฉันยังตีลังกาหมุนอะไรขนาดนั้นไม่ได้
ลูกฉันเองอ่ะ
เอาใจแล้ว
ลูกฉันเองอ่ะ
นี่ไงความลับออกแล้ว
ใช่ไหม
แม่
มันจะดีเหรอพี่
จริงๆแต่ต้องหาให้ได้ก่อนหาพ่อของลูก
เออ
มีลูกแล้ว
นั่นไง
เออ
แต่ไม่มีพ่อของ
เออ
โห
ลูก
มีพ่อของลูก
พอแล้วเลิกเมาส์ไปดูของเราดีกว่า
ไหน
ทำไมขอพี่ฟ้า
โอ้จะแค่
เออ
ทำไม
ไหนกัน
เราบอกแค่ว่าต้องตั้งใจดูดีๆของดีต้องตั้งใจดู
คนเร็วมาก
เออ
เออ
ใช่ไหม
ไม่ใช่
โอ้โห
เฮ้ย
ยังไม่ขาดเลย
ยา
มันเล่นกันกันอีก
โอ๊ย เล่นทุกรอบเล่นตลอด ตั้งใจดูตั้งใจดู
ไม่ไม่ตกใจนะกลัว
ทำไมอ่ะรูบิก่กรรไกรรองเท้า
ไม ดูดูก่อนของดีต้อง
กลัว
ช้าๆ
เดี๋ยวมันเป็นผีเหมือนน้องลูกตาลอ่ะ
อย่าเพิ่งเบาๆ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
อ่าอาจจะดูเห็นไหมดูดูเหมือนธรรมดา
อ่ะไม่มีอะไรเลย nothing
อืม
เดี๋ยวของดีมันจะออกทีหลังเราโชว์ก่อนว่าเอ๊ะเอาแบบน้ำ จิ้มน้ำจิ้มอ่า
น้ำจิ้ม เรียกน้ำย่อยว่า
นี่
น้ำจิ้มเยอะนะ
งั้นเถอะ
เฮ้ย
อ๋อ
มันไม่ใช่ของนะจ๊ะมันเป็นภาพสามมิติ
อ้าวจริงเหรอ
อุ้ย
ใช่เห็นไหมถ้าใช้มุมกล้องอย่างนี้มันก็เป็น
เฮ้ย
เฮ้ย
รูบิก แล้วก็หมุนได้พอหมุนมามันก็
โอ้
เดี๋ยว
จริงๆมันเป็น
เจ๋ง
ก่อนนะอันนี้อีก
ภาพ
อ่ะ
อันหนึ่งอ่ะ
สกอตเทปป้าเนี้ย
อ่าสกอตเทป
อืม
เห็นไหม
พูดหน่อยเหมือนจริงนะ
ใช่มันเป็นภาพวาดนะมันเป็นภาพแบบสามมิติไม่ใช่เอาของมาตั้งนะจ๊ะ
ฝีมือเทพ อืม
เฮ้ย
นี่เห็นป่ะ
เฮ้ยสุดยอดอ่ะ
คือเรามองมันผ่านมันเหมือนของจริงมากใช่ไหมใช่ไหมฉันนำเสนออะ
ใช่ใช่
เอออยากเอามาไว้บ้านบ้างไหมหรอ
ดูไม่เหมาะ
ล็อก
นี่ก็ขี้
กับเธอ
คน
แกล้ง
เลยอ่ะ
ไม่ตั้งตั้ง
จริง
เออ
ไว้ไงแล้วถ่ายรูปมาอุบ้านของเยอะมากจริงๆอะภาพวาด
ไม่ แล้วใครจะบ้ารองเท้าวางบนโต๊ะ
ไม่ได้รองเท้าเหมือนเหมือน
แกมันเหมือนมาก
แบบมันเออเออ
เออแต่มัน
นี่ตำนง
กำลังมองว่า
เหมือนจริงมาก
ตำหนิมีนะคะกับการยนอย่างเงี้ย
ใช่มีรอยเย็บ
ตายละ
รอยยนรอยอะไรมี นะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เวลาดูของตามร้านต้องดูดีๆเนาะเป็น
เป็นกระดาษหรือเปล่าวะ
เออเป็นกระดาษด้วย
วางเห็นไหมวางเนียนนะคะใครจะดูรู้ว่ามันไม่ใช่ของจริง
บ้าเหรอ เออ
หมุนมาจ้า
เออเอ้ยแต่รองเท้าเราพอดูออกนะเหมือนแบบ
คุณหลอกดาวอีกแล้ว
แหนนิดนึงแหมคนเราต้องมีกลไกกันบ้าง
เออ
กลไกทางสมองไว้หลอกชาวบ้าน
เออเจ๋งอ่ะ
มันดีไหม
เห็นไหม
หน้าตาไม่น่าโชว์คลิปนี้เลยนะ
ทำไมอ่ะ
ดูดูไม่มีสาระเลยอ่ะ
หน้าตาน่าจะกิน มันดูมีสาระเกินไปใช่ไหม
เออมันดูมีสาระเกินไปอ่ะ
คนเรานะก็ต้องมีสาระบ้างไม่ใช่ไร้สาระเป็นวันๆ
อ้าว
ด่า
เตือนกันทั้งหมด
ด่าใครอ่ะ
มานั่งดูแต่เด็กอะไรก็ไม่รู้จะกินเด็กเห็นว่าตัวเอง
ไม่ใช่เลยอ่ะ
ไม่นางคิดว่าอุ้ยไซส์เดียวกันคงอายุเท่ากันไม่ใช่
แล้วแล้วคลิปใครคิดว่าคลิปใครที่จะเป็น
ไม่ใช่อ่ะ
winner ของวันนี้
เห็นเห็นกันอยู่เห็นเห็นกันอยู่
The winner เออ
Winner เหรอ
เห็นเห็นกันอยู่
แกชอบใครแกชอบใคร
ได้เห็นกันอยู่อ่ะเออ
ชอบของตัวเองก็ชอบคนในคลิป
อ้าว
โอ้ยเอาของตัวเองส
วิเราชอบทั้งสองอันเลยเราชอบ
ิ
อันไหนอันไหน
ทั้งของมุกแบบ
ใช่ไหม
คือคนทำคลิปก็โอเคอ่ะ
แล้วคลิปก็โอเค
ใช่แล้วแต่ของของเจ๊พลอยเด็กก็
ใช่ไหม
เออ
น่ารักอ่ะ
เออเด็กน่ารักเฮ้ยไม่มีใครชอบของน้องอ่
ใช่บอกแล้วเลิศ
ของน้องมันน่ากลัว
ะ
มันสยอง
คุณชอบความรุนแรง
ของ
อ่ะ
บ้าเหรอ
มุกแต่เลยของมุกใช่ไหมมันน่ากินของพี่พลอยมันน่ารัก
อ่ะของมุกน่ากินเดี๋ยวก่อน
เออ ของมุกน่ากิน
แต่แต่แต่ว่าของพี่ฟ้าของพี่พี่มุกอะคล้ายๆกันปะเหมือนแบบ
เออ
ตัดต่อเออเหมือนแบบเป็น
ของเอออันนี้เรา
แนวแนวเดียวกัน
ภาพอะไรงานศิลป์ศิลป์
ใช้มุมกล้อง
อันนี้ใช้มุม
เออ
เออใช้
กล้องแต่อันนี้เป็นแบบว่าตัดต่อ
เออคนเรา
อืม
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บใช่ไหม
ต้องมีศิลปะในหัวใจป้าเอ
อืม
ดูหน้าฉันสิอาร์ตขนาดนี้
อ
สรุปว่าก็ชนะทุกคนแล้วกันนะ
โอเคเสมอ
เออ คือไม่มีใครยอมใคร
อ่ะ ฝากแฟนเพจของพวกเราดีกว่า
อืม
เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีคลิปเด็ดๆ คลิปโดนๆ ที่มีความสามารถที่สามารถร้องเล่น
อ๋อ
เต้น เล่นดนตรีได้หรือว่า
อืม
ทำอะไรก็ได้หลายอย่างเลยอ่ะสามารถมาโชว์พวกเราได้ที่
อ่าใช่
ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แตกมันโชว์ และ ดับเบิลยู
อืม
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช beelegance ค่ะ
ใช่แล
ใช่แล้ว
ส่งมา
้ว
ค่ะ
เยอะๆนะ
ใช่ใครมีคลิปดีคลิปเด็ดส่งมาเลยจะคลิปอะไรก็ได้
อืม
บนเตียงเอ้ยระเบียงบ้านเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
จะบ้าเหรออ๋อ เขาจะพูดถึงว่าเออเต้นเต้น
เต้นไงเขาเต้นกันเออ
เต้นเออบนรถแบบเล่นดนตรีหรือแบบ
โชว์ หาอะไรแปลกใหม่ ใช่ไหม
อ่า
แต่งรถแปลกๆอย่างนี้
ส่งมาได้เลย
อืม
โอ้พวกนางนี่คิดอะไร
ส่งมามาแบ่งปันกัน มาแชร์กัน
ใช
มาจอย
อืม
่
กันจอยกัน
จอยกัน
มาจ้อยกัน
ไม่ใช่
มามามาจอยกันเอาไม่ใช่แล้ว
อ่า
ป่ะ งั้นเราพาเพื่อนๆนะคะ
อืม
ไปสนุกกันในช่วงต่อไปเลย
ไปเลย